ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  มาแล้วครับ Benz W124 ก็เจอปัญหาคือกล่องรีเลย์ไม่ค่อยดี แล้วก็ปัญหาที่สองก็คือคอยล์แม่เหล็กช็อตครับคอยล์แม่เหล็กช็อต ลองดูครับเมื่อกี้ช็อตปึ๊บเลยนะครับลองดู เห็นไหม ช็อตปึ๊บเลยครับเอาแอมแปร์จับดู เป็นบางครั้งครับเวลามันอยากจะช็อตก็ช็อตเวลาไม่อยากช็อตก็ไม่ช็อต เมื่อกี้ช็อตแล้วครับแต่นี้ไม่ช็อตแล้ว กี้ปึ๊กหนึ่งไปแล้ว เดี๋ยวเราดูก่อนมันเกิดจากอะไรวัดดูอีกรอบครับวัดดูอีกรอบ ช็อตครับช็อต เรียบร้อย ตัวนี้ก็เป็น Benz e280 W124 ปัญหาก็คือ หน้าคลัตช์ แอร์ช็อต นะครับ แล้วก็กล่องรีเลย์ มีปัญหาด้วยครับ หน้าคลัตช์แอร์ช็อตกล่องรีเลย์มีปัญหาเดี๋ยวทำการถอดเปลี่ยนก่อน จะทำการถอดเปลี่ยนชุด คอยล์แม่เหล็กไฟฟ้าครับ ช็อต ตัวนี้ชุดหน้าคลัตช์เก่าครับ ตัวนี้คือชุดหน้าคลัตช์ใหม่ ถอดออกมาแล้วครับถอดมาแล้ว ยังไงถอดยากหน่อยนิดนึง ที่มันแคบ ที่มันแคบที่มันแคบ ถอดยากหน่อยนิดนึง ถอดเยอะถอดเยอะด้วย ที่มันแคบถอดแบบไม่ปล่อยน้ำยาครับ ประหยัดประหยัด ประหยัดเอาประหยัด ความมั่นใจ ก็สั่งดูทีนึง อันนี้ก็ใส่หน้าคลัตช์เข้าไปแล้วครับใส่หน้าคลัตช์เข้าไปแล้ว ประกอบเข้าไปแล้วครับใส่สายพานแล้ว แล้วก็ใส่พวกหม้อน้ำ แล้วก็รอสตาร์ทเครื่อง ที่ โอเคครับประกอบเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้ว เครื่องนู้นดับไปแล้วครับเครื่องนู้นดับไปแล้ว ตอนนี้ตัดต่อโอเค ตัดต่อดีครับตัดต่อดี ตัดแล้วครับตัดแล้ว ตัดแล้วตัดกี่องศาไปดู ตัดกี่องศา5 องศา6 องศาโอเคแล้วครับ ตัด 6.0 กับ 5.7 โอเคครับมันหนาวแล้วแค่นี้ก็หนาวแล้ว เจ็บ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  ดูหน้าปัดหน่อยครับหน้าปัด Benz W 210 E 280เนี่ยครับฟิวแอร์ตัวนี้ครับเบอร์7ฟิวแอร์เบอร์7เมื่อกี้ฟิวมาฟิวขาดครับ ลองได้แป๊บหนึ่งขาด โอเคครับ อันนี้ก็จะปิดฝาโปร่งแล้วครับ โอ้ ถ้าเสร็จงานผมก็จะเก็บร้านนะครับเสร็จงานเก็บร้านเพราะว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเข้าบ้านดีกว่า นะครับ พอเสร็จภารกิจ ตรงนี้งานตรงนี้เสร็จ ก็เข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้านดีกว่าครับ นะครับเข้าบ้านดีกว่า ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าใครมาหาผมตรงนี้ไม่เจอก็โทรหาผมได้เลยครับ ครับ ตรงนี้ก็มีที่จอดรถที่หนึ่งของผมนะครับ นี่เอาไว้จอด ถ้าใครมาหาผมไม่เจอตรงนี้เจอตรงนี้ว่างก็เข้ามาจอดได้เลยครับ แค่เอาตรงนี้ออกป้ายออกนั่นเองนะครับ ที่จอดรถซ่อมแอร์ FC ช่างฝีมือแอร์รถยนต์นะครับ เอารถเขาจอดที่นี่ได้เลยนะครับ ถ้ามาที่นี่ก็เอารถเขาจอดที่นี่ได้เลยครับ ถ้าหาไม่เจอผมถ้ามาไม่เจอผม ก็เอารถเขาจอดตรงนี้ได้เลยครับ ก็แค่เอายางออก เอาป้ายนี่ออกแค่นั้นเองครับก็เอารถเขาจอดตรงนี้ได้เลยครับ ถ้ามาหาผมไม่เจอนะครับ FC ท่านไหนมาหาผมไม่เจอก็เอารถคันนี้ได้เลยครับ ทำงานมาก็เหนื่อยเหมือนกันครับเหนื่อย ตรงนู้นก็ เวลาจอดกลางคืนก็จอดตรงนู้นนะครับ รถผมก็จอดตรงนู้น เวลาซ่อมแอร์ซ่อมตรงนู้นตรงนี้เป็นที่สำรองครับสำหรับรถใหญ่ รถใหญ่มันเข้าได้รถตู้รถอะไรใหญ่ๆ ถ้าตรงนั้นจะเข้าลำบากรถตู้รถอะไรเข้าลำบากตรงนี้ รถตู้เข้าได้ครับตรงนี้เพราะมันสูง รถตู้ รถคอกอะไรพวกนี้เข้าได้ถ้าตรงนู้นเข้าไม่ได้รถคอกรถตู้จะเข้ายาก ผมดึงทำให้สูงสูงขึ้นไปหน่อย มันก็พอเข้าได้อยู่แต่คอกสูงก็เข้าไม่ได้ แต่ตรงนี้มันก็สบายนะครับรถคอกสูงเข้าได้ รถตู้เข้าได้เพราะมันสูง โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับ